การขอเข้ามามีประโยชน์อะไร มีใครฟื้นขึ้นมาไหม ใช่ไหมครับวันนี้จะดูกึ๋นว่ากรณีของที่มีรถชนคุณหมอเนี่ย ผมดูข่าวด้วยความเศร้านะ ผมดูข่าวด้วยความเศร้าเลยว่า ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเราสูญเสียบุคลากร ที่มีคุณภาพ เป็นหนึ่งคน จากฝีมือของข้าราชการสวะคนหนึ่ง ข้าราชการที่มีหน้าที่ในการรักษากฎหมาย แต่ทำผิดกฎหมายทุกเรื่อง และการทำผิดกฎหมายเขาในครั้งนี้นะ ได้พรากชีวิตของคุณหมอ ซึ่งประเทศเราขาดแคลนไปหนึ่งคน คุณว่ามันคุ้มกันไหม ผมดูบรรยากาศงานศพด้วยความเศร้านะ ผมมีลูกสาวเหมือนกันนะ เขากว่าจะเรียนจบ ท้ายสุดมาตายง่ายๆเนี่ยนะ เขาคือเสาหลักของครอบครัวที่ควรจะได้อยู่ดูแลพ่อแม่เขานะครับ จะเจอไอ้สวะคนหนึ่งนะ ทำแบบนี้นะ วันนี้คำขอโทษ มีประโยชน์อะไร การขอเข้ามามีประโยชน์อะไร มีใครฟื้นขึ้นมาไหม เออใช่ไหมครับ ก็ไม่ฟื้นอะไรขึ้นมานะ ผมนึกบอกไงว่าวันนี้ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ไอ้ตำรวจคนนี้แม่งผิดตั้งแต่รถมันขับเลย ทะเบียนก็ไม่มี ต่อภาษีก็ไม่ต่อ ขับเลนขวาขับเร็วในเมือง ไม่รู้สวมหมวกกันน็อกด้วยหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ได้ดูมากมาย เห็นไหมครับ ผมเห็นหลายๆครั้งนะครับ เวลามีใครถูกฆ่าตายนะ ตำรวจจะต้องพาไปขอขมาศพ ไปขอขมาทำควยเลย ปัญญาอ่อน เพื่ออะไรครับ ต้องมีการขอขมา พาไปขอขมา ปัญญาอ่อนมากเลย ความจริงนะเออถ้ามึงเข้ามาแล้วกูปืนจ่อหน้าผากมึงเนี่ยเออเข้ามา นะครับ น้ำเน่า บางทีข่มขืน ลูกเขาตาย แล้วเอาฆาตกรไปขอขมาศพคุย ปัญญาอ่อน เลิกที่เลยเรื่องที่มันดราม่าแบบนี้นะ ในตอนนี้เห็นได้ข่าวโกนหัวบวช จะบวชทำควยอะไร จะมีประโยชน์ส้นตีนอะไร แค่โกนหัวแล้วก็เอาผ้าเหลืองห่มแค่นี้แล้วมันจะมีเหี้ยอะไรคนมันจะฟื้นขึ้นมาหรือเปล่า ไร้สาระ ไม่ต้องบวชหรอกครับ สร้างภาพ อืม แม่งจะบวชทำเหี้ยอะไร เฮ้ย ศาสนาทุกวันนี้ยังแย่ไม่พอกันวะ บวชอุทิศส่วนกุศลมันจะมีกุศลเหี้ยอะไร คนไม่ได้ศึกษา แค่โกนหัว ห่มผ้าเหลืองนี่มันได้กุศลเลยเหรอวะ ไม่ต้องปฏิบัติใช่ไหมพระ ผมโคตรเกลียดเลยไอ้พวกบวชล้างซวยบวชแก้บน บวชทำส้นตีนอะไร ทุกวันนี้ศาสนาแย่ไม่พอใช่ไหม เฮ้ยทำไมไม่ผมอยากได้พระที่เฮ้ยวันนี้ตั้งใจมาบวชเพื่อที่จะสืบทอดพระศาสนานะ ไม่ใช่บวชล้างซวยบวชแก้บนนะ เออ ใช่ไหม ไอ้พระที่บวชให้มึงบวชได้ไงล่ะ แล้วการจะบวชไม่ต้องลาต้องเลยเลยใช่ไหม ฮะ พ่อผมตายยังไม่บวชเลย บวชแล้วไงจะให้พ่อขึ้นสวรรค์นะ แค่กูโกนหัวแล้วกูห่มผ้าเหลืองให้พ่อกูจะขึ้นสวรรค์เลยเหรอ เลอะเทอะ เลอะเทอะ ใช่ไหมครับ วันนี้พ่อแม่หลายคนปลื้มลูกแม่งบวชก่อนบวชแม่งแดกเหล้าชนกันเดินรอบทั้งงานตอนทำขวัญนาคตอนเช้าน้ำลายยืด เข้าไปอยู่ในวัดก็ไม่ได้ปฏิบัติปฏิบัตินั่งขีดปฏิทินรอวันสึกจะบวชกันทำส้นตีนอะไร ศาสนาพุทธมันแย่ลงทุกวันก็เพราะพวกมึงคิดกันแบบนี้นะ เยี่ยบวชแก้บน บวชล้างซวย ไปทำความเหี้ยมาแล้วมาบวช เราต้องการพระที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องนะ และบวชแบบนี้มันบวชเพื่ออะไรบวชสร้างภาพมันจะมีประโยชน์อะไร ถามมีใครได้ประโยชน์จากการบวชครั้งนี้มั้ง เออ ใช่ไหมแล้ววันนี้การบวชเนี่ยให้ถามว่าเอาเป็นข้าราชการไปบวชเนี่ยต้องขาดงานหรือเปล่าวะบวชกี่วันวะเนี่ย เออ ใช่ไหม ผมก็เลยงงว่าพระที่บวชเนี่ยมันไม่ต้องมีการซ้อมสวดมงสวดมนต์อะไรอยู่ก็บวชอะไรโกนหัวบวชเลยถึงเวลา แล้วจะมีประโยชน์อะไรนะ ที่บวชเพราะอะไรเพราะว่าเพราะทุกข์ บวชเพราะอกหัก บวชหนีรัก บวชส้นตีนแบบนี้ศาสนามันเจริญกันที่ไหนเรา คุณเห็นไหมพระบางองค์บวชมันต้องไม่รู้กี่พรรษาวันนี้เป็นไง พอสึกออกมายัง ยังสลัดความเป็นพระทิ้งได้หมดเลยไหม เห็นไหมครับ ฉะนั้นการบวชไม่ได้หมายว่าจะทำให้คนไม่กลายเป็นเทวดานะเว้ย ผมอยากให้ กรมศาสนาเนี่ยต้องทบทวนแล้ววันนี้ ศาสนาพุทธวันนี้ทำไมมันเสื่อมลงเพราะอะไร เพราะมึงบวชกันเลอะเทอะ บ้านเราเนี่ยเน้นปริมาณเนี่ยถึงเวลาบวชเณรฤดูร้อนเทิดพระเกียรติมั่งเป็นพระราชกุศลมั่ง จำนวนเท่านั้นเท่านี้องค์บวชทำเหี้ยอะไรกันนะ จับเด็กมาโกนหัวกระจองงองแง มันจะได้กุศลเหรอวะ เนอะ วันนี้ผมว่าเฮ้ยคนที่จะมาบวชพระเนี่ยนะเลือกหน่อยเถอะวะ วัดแม่งเยอะชิบหายประเทศนี้เยอะกว่าโรงพยาบาลเนี่ยแต่ไม่มีคุณภาพ เออ คนฆ่าคนตายนี่บวชได้ด้วยวะ ยังมีคดีอยู่เลยนะ เออ บวชงี้บวช บวชสร้างภาพ ผมไม่เห็นด้วยนะ ผมไม่เห็นด้วย ผมอยากจะให้เรื่องนี้เอามาเป็นเลยว่าวันนี้คนที่จะบวช ไอ้ประเพณีถึงเวลาอายุยี่สิบต้องบวชทดแทนคุณพ่อแม่เนี่ย มึงจะบวชก็ได้นะ มึงไปนอนอยู่วัดสักเดือนหนึ่งก่อน สวดมนต์ให้ได้ก่อนนะ แล้วบวช ใช่ไหมไม่ใช่จัดงานเอาหน้าเอาซองไอ้ชิบหาย ถึงเวลาก็โกนหัวเข้าไปอยู่ในวัดไม่มีประโยชน์อะไรเลย ผมเคยไปบวชอ่ะผมก็เคยบวชมาผมจะบวชกันทำไมวะเนี่ย จริงตอนผมบวชจะบวชกันเพื่ออะไรวะ บวชให้พ่อแม่มีความสุข แล้วเขามาอยู่วัดก็แค่กูมานอนวัดหัวกูเหน่งขึ้น อย่างอื่นก็ไม่มีแตกแต่เออแตกที่แปลกๆเวลานอนไข่ออกนั่นเอง ไม่ได้ใส่เกงใน ไม่มีอะไรเลยแล้วจะบวชทำไม แล้วมานั่งกำหนดว่าอยู่กี่วันกี่วันเพื่ออะไรทรมานชิบหายเลย ถ้าใจไม่อยากบวชจะไปบวชแล้ว เห็นไหม คือถ้าการบวชผมอยากให้เป็นการบวชเพราะเอออยากจะเข้าไปเรียนรู้ ศึกษาพระธรรมคำสอนเออ บวชปุ๊บก็ต้องเรียนเลยเรียนพระธรรมคัมภีร์ แต่นี้คนหลายคนบวชไม่ได้เรียนหนังสือบวชก็นอนรอเช้าก็ แดกแล้วก็นอน ถามว่ามันจะทำให้ศาสนาเจริญขึ้นหรือเปล่าวะ ยิ่งผมเห็นเนี่ยบวชเอ้าเหี้ยมันไปกันใหญ่แล้ว บวชเพื่อล้างความผิดในใจตัวเองล้างได้ <laughs> ล้างได้ เห็นไหม เออ